สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนังวันนี้ยังอยู่กับแบงค์เหมือนเช่นเคยครับแบงค์กบฏลูกหนังวันนี้จะมาแนะนำวิธีการแทงบอลจับผิดราคาฟุตบอลคู่ที่ผมจะเอามาคู่นี้ขอหยิบคู่บอลโคลัมเบียพรีเมียร์บีคู่ระหว่างคูคูต้าเดปอร์ติโวเจอกับเดลปอร์เตสควินดิโอคู่นี้ราคาเปิดออกมาที่ต่อเสมอสูงต่ำอยู่ที่สองลูกราคาหนึ่งคูณสองอยู่ที่คูคูต้าถ้าพวกเขาชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสองสอง ถ้าเสมอกันครับจ่ายอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเดลโปเตสชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดเก้าหก สถิติเจอกันห้านัดหลังสุดคูคูต้าพวกเขาชนะสามแพ้สอง ส่วนทางด้านของฟอร์มการเล่นของคูคูต้าสิบนัดหลังสุดของพวกเขาชนะห้าเสมอสามแพ้สอง ส่วนทางด้านของเดลปอเตสสิบนัดหลังสุดของพวกเขาชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สาม จริงๆคู่นี้ผลงานทั้งคู่ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีเลยพวกเขาผัดกันแพ้ผัดกันชนะแต่วันนี้ด้วยความที่มาเล่นในบ้านของคูกูต้าต้องยอมรับว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีมากสิบนัดหลังสุดของพวกเขาชนะเจ็ดเสมอสองแพ้แค่หนึ่งเกมส่วนทางด้านของเดลปอเตสการเล่นเป็นทีมเยือนของพวกเขาเล่นได้ไม่ดีเลยพวกเขาชนะแค่สองเสมอหนึ่งแพ้ถึงหกซึ่งผมเชื่อว่าเกมเนี้ยมันค่อนข้างสูสีพอสมควรเลยด้วยเรทราคาที่ออกมาหรือแม้กระทั่งราคาน้ำที่ค่อนข้างที่ผมใช้คำนี้นะผิดปกติพอสมควรน้ำออกมาที่จ่ายคูคูต้าเนี่ยอยู่แค่ ศูนย์จุดหกหก ซึ่งเป็นไปได้ครับว่าคูคูต้าเขาอาจจะบอลอาจจะออกสองหน้าไว้แล้วนั่นคือชนะกับเสมอซึ่งถ้าบอลมาสองหน้าอย่างเงี้ยผมว่าด้วยเรทราคาที่มันต่อแค่เสมอดังนั้นไม่มีความจำเป็นต้องคิดอะไรเยอะเลยด้วยเรทราคามาอย่างนี้ผมมองว่าให้เชียร์คูคูต้าใส่ไปได้เลย ดังนั้นครับแนวทางวันนี้ผมให้เชียร์คูคูต้าเชื่อว่ารับทรัพย์แน่นอนสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากได้แนวทาง วี ไอ พี อยากได้สูตรและเทคนิคการแทงบอลสูตรราคาที่สามสูตรราคาบอลหนึ่งคูณสองนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับการดูสกอร์บอลสดนะครับว่าควรจะเล่นสูงต่ำยังไงนะครับแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกแปดหก ทักเข้ามาเข้ากลุ่มกันได้ฟรีๆกันเลยนะครับสำหรับวันนี้แบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ